สวัสดีครับมาอีกแล้วครับเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาตกอีกแล้วครั้งที่ เจ็ด ในรอบ สอง เดือนต้องทวนไหมว่ามีอะไรบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับเริ่มที่ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ตามมาด้วย f สามสิบห้า Lightning ทู นี้ สอง ครั้งติดกันนะครับครั้งแรกของ f สามสิบห้า คือการตกส่วนครั้งที่ สอง แค่ล้อหน้ายุบนะครับตามมาด้วย f สิบห้า Eagle ที่อังกฤษ f a สิบแปด Super Hornet แล้วก็ f สิบหก Fighting Falcon นะครับล่าสุดตกวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับมันก็เป็นเรื่องเศร้าไม่มีใครอยากให้เกิดแล้วครับเป็นธรรมดาเพราะว่าเครื่องบินของสหรัฐอเมริกานี่มีเยอะมากแล้วก็บินบ่อยด้วยแต่ว่าเป็นข่าวก็นำมาเล่าให้ฟังนะครับอุบัติเหตุกับเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาครั้งที่ เจ็ด นี้นะครับนักบินปลอดภัยนะครับที่กรุงคาบูอัฟกานิสถานนะครับมีการรายงานจากเจ้าหน้าที่ว่าเครื่องบินของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาตกแต่ว่านักบินดีดตัวออกมาได้ซึ่งเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาอยู่ระหว่างการฝึกซ้อมเป็นรุ่น เอ ยี่สิบเก้า Super Tucano นะครับยืนยันโดยโฆษกของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาในอัฟกานิสถานแต่ยังไม่แน่ชัดว่ามีนักบินคนเดียวหรือว่าสองคนนะครับเพราะว่า เอ ยี่สิบเก้า Super Tucano เนี่ยเป็นเครื่องบินแบบสองที่นั่งเบื้องต้นนี่สาเหตุเกิดจากความผิดพลาดของตัวเครื่องบินเองนั่นแหละครับแต่ว่าเหตุผลที่แท้จริงเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบ เอ ยี่สิบเก้า Super Tucano อันนี้เป็นเครื่องบินฝึกนะครับแล้วก็เป็นเครื่องบินโจมตีเบาของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาที่นำมาใช้ในระหว่างการรอเครื่องบินฝึกรุ่นใหม่นะครับ Red Hawk นั่นเองเพื่อนำมาแทน Talon ที่มีอายุมากแล้ว โดย เอ ยี่สิบเก้า Super Tucano ผลิตโดยบริษัทจากบราซิลนะครับก็คือบริษัท Embraer นั่นเองและสหรัฐอเมริกานำมาใช้ที่อัฟกานิสถานด้วยนะครับเป็นเครื่องบินฝึกแบบใบพัดมีนักบินสองคนด้วยกันมีความเร็วสูงสุด ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมีพิสัยการบินอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ กิโลเมตรมีเพดานบินอยู่ที่ สิบจุดหก กิโลเมตรอาวุธก็มีปืนใหญ่นะครับ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรอันนี้ก็คือปืนกลนั่นแหละครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นัดมีขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแล้วก็อากาศสู่พื้นด้วยนะครับแน่นอนว่าเป็นเครื่องบินเล็กใช้ฝึกบินแล้วก็สนับสนุนทางอากาศมีความสามารถนี่พอตัวทีเดียวนะครับมีอยู่ช่วงนึงกองทัพสหรัฐนี่ขาดแคลนเครื่องบินฝึกอย่างหนักนะครับจำเป็นต้องเอา เอ ยี่สิบเก้า Super Tucano นี่มาใช้ก่อนนะครับก่อนที่จะให้ Boeing เนี่ยสร้างเครื่องบินฝึก Red Hawk ให้ตอนนี้ก็ยังผลิตไม่ได้สำหรับ Boeing นะครับเลยไปยืม ที ห้าสิบ Golden Eagle จากเกาหลีใต้นี่มาใช้ก่อน ที ห้าสิบ Golden Eagle ก็คือ ที ห้าสิบ จี เอช ของไทยนั่นแหละครับสำหรับการเกิดอุบัติเหตุของ Super Tucano ของสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้เป็นครั้งที่ เจ็ด นะครับในรอบ สองถึงสาม เดือนโชคดีที่นักบินปลอดภัยสำหรับครั้งนี้นะครับ